สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการผูกสายหน้า ผูกสายสลิงกับตัวเบ็ดนะครับ ตกปลาชะโด ตกปลาฟันคมนะครับ ไป อันดับแรกเราก็ เตรียมสลิงนะครับ สลิงที่ผมใช้เป็นสลิงอ่อนนะครับ จะได้ผูกง่ายๆหน่อยนะครับ ขนาด 50 ปอนด์ แล้วก็ตัดครับ สักประมาณ 40 เซนนะครับ ประมาณ 40 เซนนะครับ ทีนี้ดูที่ตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดที่ผมเลือกใช้วันนี้จะเป็นเบอร์ 20 นะครับ นี่ ก็ดูตามทีละขั้นตอนนะครับ สอดอย่างนี้นะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ วิธีที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็พันครับ 1 2 3 4 5 นะครับ จับไว้ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ดูนะครับ ผมสอดจากข้างหน้านะครับ หลายคนบอกเฮ้ยทำไมถึงสอดจากด้านหน้า เพราะว่าตามหลักแล้วมันต้องสอดจากด้านหลังไม่ใช่เหรอ ดูนะครับ ขั้นตอนนี้ ลองจินตนาการนะครับ ตาเบ็ดเปิดอย่างนี้เวลาปลากลืนลงไปนะครับ ในริมฝีปากปลาในปากปลาไม่เรียบแน่นอนครับ ตาเบ็ดเปิด โอกาสที่เราจะวัดติดปลาชะโดก็มีสูงครับ เพราะว่าตาเบ็ดเปิดนะครับ เพราะเราเกี่ยวเหยื่อสดนะครับ ทีนี้มาดู การ สอดจากด้านหลังนะครับ ตามสูตรตามหลักการเนี่ยแหละครับ ลองดูนะครับ ปึ๊บ สอดจากด้านหลังนะครับ ปึ๊บ ตาเบ็ดงุ้มปิดอย่างนี้นะครับ ในเมื่อสลิงมันแข็งนะครับ แล้วเหยื่ออกไก่หรือเหยื่อสดเรามาเกี่ยวนะครับ มันก็ปิด แต่ถ้า มันเกาะที่ปากปลาได้แล้วมันมีโอกาสเซตฮุก ติดปลาได้ดีกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่า แล้วแต่คนนำไปเลือกใช้นะครับ แต่ถ้าเป็น ตกปลาหน้าดินตะกร้อหน้าดินอะไรเงี้ยครับ แนะนำก็สอดจากด้านหลังนะครับ มาถึงขั้นตอนตรงนี้ ก็มาทำห่วงด้านหลังนะครับ เอาปลอกสลิปมา นี่นะครับ เอาอีกด้านหนึ่งมานะครับ ทำห่วงเอาไว้คล้องกับกิ๊บนะครับ กล่องก็ไม่ค่อยจะโฟกัสนะครับ ไปเบลอหน้าหลังชัดเฉยเลย สอดเข้าไปให้เป็นห่วงนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้ว ก็สอดกลับเข้ามาครับ ทางเดิมครับ สอดกลับมาทางเดิมนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็มาดึงด้านห่วงที่เราจะคล้องกับกิ๊บนะครับ ให้ห่วงอีกฝั่งหนึ่งที่เราแหย่กลับเนี่ยครับมันเล็ก เนี่ยฮะเล็กที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นปมนะครับ เวลาปลาลากไปครับเผื่อมีสวะ มีหญ้าใต้น้ำมีกิ่งไม้แล้วมันไปเกาะนะครับ โอกาสที่ปลาจะคายเหยื่อปลาระแวงมีสูงครับ แล้วเราก็ลูดครับให้ห่วงได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ ผมต้องการประมาณนี้ผมก็ลูดมาแค่นี้นะครับ ทีนี้เราก็ มาหนีบนะครับหนีบ ให้มันแน่นผมจะหนีบแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ หนีบ ปึ๊บ หนีบแค่ครึ่งเดียวนะครับปึ๊บหนึ่งที แล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ มันจะได้แน่นๆครับ ย้ำอีกหนึ่งที ทีนี้ อีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับทำไงครับเราก็กลับมาหนีบครับแต่ เราจะหนีบตรงข้ามกันนะครับ เราจะไม่หนีบฝั่งเดียวกันนะครับดูสังเกตดูนะครับ นี่ปึ๊บ คีมล็อกลูด ก็หนีบทีนึงครับย้ำอีกทีนึง ให้แน่นนะครับ เราก็จะได้หน้าตามาแบบนี้ นี่นะครับ หนีบคนละฝั่งนะครับตรงข้ามกัน ผมใช้สูตรนี้ตลอดนะครับผูกง่ายแน่นนะครับ แนะนำใช้สลิงอ่อนนะครับ ผูกง่ายครับ ทีนี้เราก็จะมาเก็บสายที่มันเป็นปมที่มัน เป็นส่วนเกินออกมาครับ ถามว่าทำไมต้องเก็บ ทำไมต้องใส่ ท่อหดนะครับ นี่ยาวก็ตัดทิ้งไปก่อนนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับพอเราตัดหรือรอยปมผูกอะไรนะครับมีสวะใต้น้ำหรือกิ่งไม้เวลาปลาลากไปนะครับมันเกิดไปเกาะไปเกี่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ ทำให้แบบปลาระแวงปลาจะคายเหยื่อได้นะครับ เรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ แล้วก็มาใส่ฝั่งนี้ นะครับ ถ้าเราไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ผม ว่ามันก็สวยนะครับแล้วก็ถือว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ก็ต้องเก็บนะครับ จังหวะเจอหมายปลาเขี้ยวหน่อยครับสวะใต้น้ำเยอะหรือไปโดนกิ่งไม้อะไรเนี่ยครับปลาโอกาสคายมีสูงนะครับ ทำให้เราได้พลาดตัวนะครับไม่ได้ตัวมัน นี่ครับ เป็นครับ ทั้งสวยงามแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับทำให้แบบเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นไงครับผมใช้สูตรนี้ตลอดนะครับ ผูกง่ายครับแน่นสวยงาม ลองทำเองครับง่ายๆครับผมและสำหรับน้าๆนักตกปลาท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย